ไอ้กิวไอ้กัด แล้วพวกเราจะขึ้นไปยังไงข้างบนอะมันสูงนะ
ข้าขึ้นได้ข้ามีปีกโว้ย
เฮ้ยเองมีปีกเองก็พูดได้ดิไอ้กิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเอง เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงข้ามีแผนโว้ย
แผนอะไรของเองวะไอ้กอน
ข้าก็ให้พวกเองเข้าไปในป่าข้าแล้วข้าก็จะพาพวกเองเข้าไปข้างบนเองไง โอ้ยสบายขี้ๆโว้ย
เว้ยปากเหม็นนะ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงแดนมังกรจนได้นะพวกเรา
นั่นเหรอแดนมังกรทำไมมันใหญ่โตมโหฬารอย่างนั้นล่ะเฮ้ย
ชัยโยชัยโยถึงแล้วโว้ยแดนมังกรโว้ยชัยโยโว้ย
เอาเฮ้ยแล้วพวกเราจะเข้าไปยังไงล่ะนะ มันมีตัวอะไรอยู่แล้วนะเฮ้ย
เดี๋ยวพวกเราสี่คนนะแอบเข้าไป ย่องเข้าไปเงียบๆโว้ยพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกแกทำอะไรวะไอ้รอดแกจะไปป่ามันทำไมไอ้รอดเอ้ยมันตื่นแล้วโว้ยโอ้ย
เข้าไปแบบนี้ไงตรงๆไปเลยสู้ได้โว้ยเฮ้ยแกหลบไปก่อนงานเนี้ยข้าชายเดียวเองโว้ย
ไอ้รอดมันวิ่งมาแล้วโว้ยโอ้ยตัวเขียวดำปื้นเลือดเลยแกเป็นใครมาจากไหนฮะ จะเข้าไปในนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเว้ยไอ้พวกกระจอก
แกพูดมากอะไรข้าฟันหัวแกแต่หนึ่งเนี้ยนี่เฮ้ยสู้เว้ย
แกบังอาจฝันหัวข้า แกทำให้ข้าโมโหแล้ว
เฮ้ย
ข้า
นั่นควันอะไรวะออกจมูกมันนั่นนะเฮ้ย
ต้องแผลงฤทธิ์กับแกแล้วงานนี้เฮ้ยเข้ามา
โอ้ยโดนต่อยโอ้ยมันทำไมมันไวจังวะเฮ้ยแกเฮ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ย
เอามันไปกินไป
เจอเจอกูแน่มึงกาดรับไว้ก่อนงานนี้โอ้ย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 เลือดออกจมูกเลือดออกปากเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้น มันต้องเจอไอ้นี้เพราะว่ามีดทำอะไรมันไม่ได้
รอดสู้เขาเว้ยไอ้รอดเว้ยสู้เข้าสู้เข้าไอ้รอดสู้สู้เว้ย
สู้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 โว้ย
แกคิดว่ามีดกระลือเธอ จะทำอะไรข้าได้เลย
ก็จริงที่มีดของข้าทำอะไรแกไม่ได้แต่ว่ามีดอาคมของข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้ามาเลย
แกไม่เหลือซากแน่นอนงานนี้ตาย
เฮ้ยอะไรวะเนาะ อยู่ข้างบนโอ้โห หัวข้า
ต้องให้ข้าออกแรงข้าเหนื่อยนะเว้ยหิวก็หิว เฮ้ยชนะแล้วเว้ยชโย
เฮ้ยไอ้รอดเป็นยังไงบ้างวะไอ้รอด
ก็ดูนะข้าดิ ล่อเหมือนเดิมไปละ โอ้ยโอ้ยเจ็บเว้ยเว้ย
เย่เย่เย่ไอ้รอดชนะแล้วไอ้รอดเก่งจังเลยเว้ยไอ้รอดชนะแล้วเว้ย
เป็นยังไงบ้างวะไอ้รอด
สบายมากเพื่อนแต่ว่าหิวว่ะ
อ๋อไอ้มังกรตัวนั้นไงอาหารของพวกเรา
เออจริงด้วยไปกินกันเลยโอ้ยอร่อยโอ้ยเนื้อมันแข็งแต่ว่าก็อร่อยดีนะพวกเราเนอะ
อิ่มจังเลยอร่อยด้วย
ในที่สุดพวกเราก็ผ่านด่านมาแล้ว ต้องเข้าไปข้างใน แดนมังกรแล้วเว้ย
พอพวกเรารวมใจกันพวกเราก็สู้ได้อยู่แล้วโว้ย
จริงด้วยไอ้ก่อนพวกเราสู้ๆเว้ย ไปลุยกันต่อไปไอ้กัดไอ้กิวไอ้ก้อน
อืมไปกันเลยพวกเรา
เจอตัวอะไรก็ช่าง จับกินให้หมด อย่าให้เหลือ
กินอีกแล้วเหรอไอ้รอด
จัดไปเลยไอ้โหลด
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณที่รับชมครับ